นี่มาดูส่องดูส่องดูส่องดู
ถ้าเป็นแบบนี้ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็มีด้วยครับ
ผมขอพูดในชีวิตปัจจุบันของพี่ แล้วก็ถามไถ่ในเรื่องอดีตด้วยว่ามาเป็นนักข่าวได้จังไดแล้วก็ทุกมื้อนี้เฮ็ดอีหยังแน่ขอถามได้บ่ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาที่สตูดิโอศิลาแรงใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
นี่แม่บรรยากาศแบบนี้นะครับอบอุ่นจริงๆและผมอยู่กับพี่เหลือเฟือแล้วก็เอากับข้าวมาให้กิน
มีอันไหนที่ยังไม่ทำและก็อยากทำมั่งตอนนี้
มีโอกาสหนึ่งผมว่าผมก็อยากทำเรื่องการเมืองนะ
ถ้าลงการเมืองนี่ สิไปลงอยู่บ้านเฮาหรือว่าลงอยู่ในกรุงเทพ
ปุ่นละทั้งปุ่นละ
มีพรรคหรือยัง
มักอยู่กับผมก็มักแนวนี้ละ
ฮะ
แนวเนี้ย
คำเตือน ภาพและเสียงในวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งจะนำไปสู่การลอกเลียนแบบที่ก่อให้เกิดความรุนแรงได้ เด็กๆที่รับชมอยู่ควรมีผู้ปกครองคอยบอกและสั่งสอนนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพียวๆเร็วๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผมคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่คูบอลเอ้ยฝนตกแล้วเข้ามาเข้ามาโอ้โหเลียวจริงๆช่องเราเข้ามาเข้ามาว่ะวันนี้ผมเดินทางมาที่นี่ครับผมที่ซอยคูบอล27นะครับก็มาที่นี่ครับศิลาแรงสตูดิโอนี่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยินศิลาแรงด้วยนะครับให้สถานที่ถ่ายทำในวันนี้ คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับทุกเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยดูข่าวไม่ว่าจะเป็นทีวีหลายๆช่องนะครับก็คือพูดง่ายๆแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นผู้สื่อข่าวนะครับทุกคนคงจะจำได้เจ้าของสโลแกนอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ รู้จักไหมนี่เจ้าหูจักบอทิเป้
ฮู้ครับ
หูจักยืนบ่วันนี้เราทำกับข้าวเอากับข้าวมาฝากแกด้วย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับตอนนี้ทิศเป้อัดเสียงอยู่ด้านใน ไปเดี๋ยวตามเข้าไปวันนี้จะได้รู้ชีวิตปัจจุบันของทิศเป้ทำอะไรอยู่บ้างนะครับนอกจากเป็นนักข่าวแกไปทำอะไรแกมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างไปครับตอนนี้ที่สตูดิโอศิลาแรงมาตามผมมาเลยครับด้านในตอนนี้ทิศเป้อัดเสียงอยู่ด้านใน มาครับพาชมสตูดิโอของพี่ยินศิลาแรงด้วยนะครับ มาเขามา วันนี้จะพาพูดคุยกัน โอ้ประตูไหลสั่นนิดนึงเอาเปิดเพื่อนก่อนเปิด ขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีละสวัสดีครับ สวัสดีครับทิศเป้อะ
อัดเสียงอยู่ข้างในครับ
อัดเสียงด้านใน
ครับ
พี่เข้าไปได้ไหม
เข้าได้เลยครับ
ฮะ
เข้าได้เลยครับ
ตอนนี้พักอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับมาตามมานะน้ำมัน มาครับผมได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วมา นี่มาดูส่องดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อำเภอสีชมพู
มา
เรื่อง
กำลังอัดเสียงอยู่ปั๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าเฮ้ยจะรบกวนเขาบอกว่าเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับเป็นแบบว่ามีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแบบมีเจ้าจอมปากช่องแล้วก็มี
เดี๋ยวค่อยๆ
ผาชมตะวันที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงแล้วก็มีหาดสวรรค์ที่อำเภอว่าที่ตำบลว่าทองนี่นะมองเหนือเขื่อนสวยงามมากเอามาจะใส่ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีรบกวนป่ะเนี่ยไอ้
โอ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวใกล้จะจบแล้วถ้าเป็นแบบนี้ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็มีด้วยครับ โอ้ยพอดีเลย
แล้วเหรอครับ
แล้วพอดีแล้วพอดี
เอามา หวัดดีครับไอ้หวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีลงเสียงอัดเสียงอยู่ครับผม
อ๋อกันละ ทำอะไรอยู่ครับ
เนี่ยผมทำเกี่ยวกับพวก วิถีชีวิตบ้านที่มันตบท้ายด้วยเรื่องของอย่างนี้ก็มีด้วยในประเทศไทยมีเรื่องของอย่างนี้ก็มีด้วยเยอะมากผมก็จะไปทำมาแล้วก็มาลงเสียงก็ตัดต่อไปนั่นแหละครับพี่เหลือเฟือไอ้มันจะใส่นะ
อ๋อ อ๋อ สวัสดีครับนี่ครับเจ้าของสโลแกนอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
โอ้ อย่างนี้ก็มีด้วยเหรออย่างนี้ก็มีด้วยครับนี่แหละครับผมก็เลยมาเจอกันนี่แหละครับ
เสียงเล่าไหม อ้าวคลิปนี้ EP นี้อาจจะมีทั้งภาษาภาคกลางและภาษาอีสานเนื่องจากว่าแขกรับเชิญผมมือนี้เป็นคนอีสาน
ครับ แมน
แมนบ่เจ้าเป็นคนอีสานบ่นี่
ผมเป็นคนขอนแก่น
คนขอนแก่น
ขอนแก่นอำเภอภูเวียง อำเภอภูเวียงเนี่ยเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเป็นสำเนียงภูเวียงเป็นคนไทยเวียงเก่าไทยหนองนาคำเนี่ยจะเป็นบ้านพี่น้องกันเป็นจังเสียมีสีชมพูความ
อ้าว
คนภูเวียง
วันนี้มือนี้ผมขอพูดในชีวิตปัจจุบันของพี่แล้วก็ถามไถ่ในเรื่องอดีตด้วยว่ามาเป็นนักข่าวได้จังได
ครับผม
แล้วก็ทุกมือนี่เฮ็ดอีหยังแน่ขอถามได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
ไหนๆมาแล้วครับผมต้อนรับทิศเป้สู่ช่องเหลือเฟือ Channel ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่เหลือเฟือนะครับที่เลือกผมเป็นทางเลือกอีกแบบนึงนะครับผมติดตามตลอดนะครับผม
ผมก็ดูอยู่ผมก็ดูพี่อยู่เดี๋ยวได้มีโอกาสได้คุยกันไอ้มื้อนี้เอากับข้าวกับปลากินอาหารอีสานเป็นบ่ครับ
ครับผม โอ้ยเบิร์ตเท่านั้นแหละครับนี่ผมมันอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้กินไม่มีเพื่อน
อ๋อไม่มีเพื่อนไม่
ผมนี่ภาพนี่ถ้าไปอีสานเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเต็มที่เลยนะอย่างเงี้ย
มื้อนี้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีหอดหม่ำไข่ปลามีหลายอย่างปลาทงปลาทอด
โอ
ตำบักหุ่งอี้หยังมีหมดผมขอนั่งพูดคุยกับพี่กินข้าวนั่งเว้ากันได้บ่
ได้ครับไอ้บ่มีปนกบอ่ะ
ฮะปนกบสิเหลือบ่นี่
ว้ายมันตามอยู่ตลอดมาขนาดปนกบเนี่ย
โอ้ยหลังจากเขาบอกเอามาได้อายเขาสิว่าเขากินแตะปนกบ ไป
เอา
เดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกับทิศเป้ครับผมไปครับ
ได้ครับ ไป เชิญ
กับข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่มาแล้วครับกับข้าวโอ้เต็มไปหมด
ที่มาสัมภาษณ์หรือที่มาหามากินข้าวเดี๋ยวนี้
นั่งกินข้าวไปนั่มแล้วก็สัมภาษณ์กันไปนั่ม ผมเคยเห็นแต่ทิศเป้สัมภาษณ์แต่คนอื่นไปสัมภาษณ์เกษตรกรไปสัมภาษณ์ต่างสาขาอาชีพ
ครับ ครับ
วันนี้ผมทำหน้าที่สัมภาษณ์พี่ไปด้วย
โดนย้อนสอนผมไม่เคยเจอ
กินข้าวไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วย หลายคงจะคิดถึงหลายคงจะจำได้
ครับผม
พี่เริ่มทำเป็นนักข่าวเนี่ย จากเมื่อก่อนช่อง 7หรือเปล่า
ช่อง 7ครับที่จริงๆนี่
เริ่มแรกเลยเอาเริ่มแรกเลย
เอาเริ่มแรกเลยเป็นนักข่าวนะผมทำข่าวตั้งแต่ปี 35นะผมทำข่าวบันเทิงมาก่อนนะครับเป็นนักข่าวบันเทิงนะเป็นนักข่าวบันเทิงปี
อ๋อ
35เนี่ยรอยต่อจากพฤษภาธมิฬเนี่ยบันเทิงหนังสือพิมพ์นี่สารมันเยอะมาก ผมทำแฟชั่นนิสารถ่ายแบบแฟชั่นเสื้อผ้าใบหยกประตูน้ำหนาๆน่ะ ชื่อนิตยสาร Top Fashion Top Design ถ่ายหนาๆดาราทุกคนนี่ต้องไปถ่ายผมอยู่แถวๆอินทามระน่ะโอ้ยถ่ายข้ามวันข้ามคืน500หน้า รู้จักวงการนั้นเลยเพียบเลยตอนนั้น
เมื่อก่อนมันจะเป็นหนังสือใช่ไหม
ใช่แล้วจะเวลาดึงใส่ไปเวลาพี่เหลือเฟือจะไปถ่ายจากได้เสื้อตัวนี้ก็ดึงแคตตาล็อกตัวนี้ไปช็อปแล้วก็แบกถุงปุ๋ยใหญ่ไปที่ประตูน้ำเห็นไหมสมัยก่อนเห็นไหม จะสั่งอย่างนั้นนะ
อ๋อ คือทำมาตั้งแต่ปี 2535 แล้ว
ครับผมใช่ครับ
คือเป็นผู้สื่อข่าวนี่บนเถอะ
ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ธรรมดาเนี่ยไปในเฮดนิสานเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็รู้เบื้องหลังดาราหมดเลยก็ไปมาก็เริ่มเขียนข่าววงการบันเทิงใต้เตียงบ้างไม่ใต้เตียงบ้างใครชวงใครบ้างก็ว่าไป
อ๋อ
อยู่เบื้องหลังหมดเลย
อ๋อ
แล้วค่อยมาทำข่าวการเมืองทำข่าวการศึกษาทำข่าวอาชญากรรมไหลมาอีกจนคลุกคลีเรื่องข่าวมาเลย
อ๋อ อืม อืม
จนปี 2540 กว่าๆเนี่ยเริ่มมาทำหนังสือบันเทิงรายสัปดาห์ชื่อบันเทิงวันหยุดมันจะมีปกสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่
ครับ
คล้ายๆสยามบันเทิงเห็นไหมหมอพูดถึงสยามเนี่ย
อืม อืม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 
มันหายไปหมดแล้วยุคนั้นเป็นยุค 90 หนังสือตอนนั้นมีเกือบ
อืม
5,000 สำนักนะสมัยนี้หายไปหมดแล้วมันเป็นออนไลน์หมดแล้วไง
ใช่
แล้วผมก็ไปทำเป็นโปรดิวเซอร์รายการตาถึงช่อง 5 แล้วก็พรมสีแดงช่อง 5เป็นโปรดิวเซอร์เริ่มเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็รายการเป็นข่าวช่อง
อืม
5 สุดท้ายก็มาอยู่รายการปาท่องโก๋โซลิตี้ข่าวเช้าของไอทีวีแล้วก็มาอยู่ช่อง7สีด้วยเนี่ยไปเป็นพิธีกรเบื้องหลังลุยสนามลุยป่าลุยดงไปกับเขาอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
มาช่อง 7สีก็มารายการตั้งรายการแรกคือรายการเจาะเกาะติดลงเสียงกลางคืนทิศเป้มาแล้วครับเนี่ยจะลุยทั่วไทยเสียงจะแหลมๆยุคสมัยพี่เหลือเฟือก็เล่นตลกเลิกงานกินข้าวเที่ยงคืนปั๊บต้องได้ยินเสียงผมเลย
อืม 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 อ่า
เพราะช่อง 7สีตอนนั้นดึกๆมาจะเล่นร้านลาบร้านอะไรข้าวต้มเนี่ยแต่ได้ยินเสียงผมดึกๆตอนเช้ามาอีกมีชื่อรายการเช้านี้ที่หมอชิตที่มาโด่งดังที่สุดเช้านี้ที่หมอชิตเนี่ยมันจะมาช่วงอย่างนี้ก็มีด้วยครับนี่แหละช่วง 6:40 รายการมัน6:00
อืม อืม
นถึง
อืม
8:00 น
อืม
โอ้ดังมากช่อง7สีตอนนั้น
อ่านข่าวนี่คืออ่านตามสคริปต์ใช่ไหมพี่
อ่านตามสคริปต์แต่ว่ามันต้องบิ้วเหมือนเราเล่าข่าว
เหมือนด้นสดของเรามีไหม
ด้นสดด้นสดอย่างเงี้ยอย่างง่ายๆว่าวันนี้มีของกับข้าวอยู่เนี่ย
อ่า
ผมด้นได้เลยนะ
อ่านในลองด้นด้วยสมมติว่าวันนี้กับข้าวเรามีเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะกับข้าวของเรามีอะไรบ้างนี่โอ้มีปลาทอด
อืม อ่า อืม
มีออมหอยแล้วก็มีหม่ำใส่ปลา
มัมใส่มัมชีมัมไข่ปลา
หม่ำไข่หม่ำไข่ปลาหม่ำขี้ปลานั่นแหละ
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นทางเหนือนิดนึงก็คือออมอันนี้ออมหมูครับ
อืม ออบหมู
ออมหมูแล้วก็น้ำตกคอหมูย่าง
อืม อ่า
มีหมกปลาดุก
อ่า
หมกปลาซิว
อ่า
ประมาณนี้แหละครับจัดมาให้ไอ้เอา
โอเค
ลองดูเอา
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาที่สตูดิโอศิลาแรงใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
นี่แม่บรรยากาศแบบนี้นะครับอบอุ่นจริงๆและผมอยู่กับพี่เหลือเฟือที่บอกว่ามาเซอร์ไพรส์ผมมาจะสัมภาษณ์ผมแล้วก็เอากับข้าวมาให้กินนะครับนี่ครับปลาทอดเป็นปลานิลที่อร่อยสุดๆเลยแล้วก็นี่คือหอยขมที่บอกต้องดูดจุ๊บๆเลยนะเนี่ยแบบนี้เลยครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้
อืม
นี่อย่างนี้เลยนะครับนี่
อ่า
แล้วก็ส้มไข่ปลา
อ่า
แล้วก็มีอันนี้อ่อมหมู
ออม อ่าครับ
อ่อมหมูเสร็จปั๊บนี่น้ำตกหมูแล้วก็
นะครับ
หมกปลาดุกแล้วก็หมกปลาซิวแม่สุดยอดจริงๆถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็มีด้วยครับ เป็นไง
อ่า
เป็นไงมันต้องลีลาแบบนี้
อ๋อมันต้องออกแบบบิ้ว
มันต้องสุดยอดจริงๆครับอาหารแบบนี้มันต้องบอกต้องตบท้าย2
อืม
นาทีต้องเอาให้ได้
อืม
เวลาเราไปสดมันเราไม่สามารถที่จะเขียนสคริปต์ถ้าเขียนสคริปต์นะครับ
อืม
วันนี้เราจะมาทานอาหารมีเมนูเด็ดๆมันไม่ได้โดนไม่ได้อรรถรสไม่ได้
อารมณ์ไม่ขึ้นนะมันอืม
ไม่ขึ้นนะครับแล้วเสียงแหลมๆแบบนี้ชาวบ้านชาวช่องมันเป็นนาฬิกาปลุกให้คนตื่นมาก
อืม
แล้ว 6:40 คนมันไม่ได้ดูอะไรมันคือดูรายการข่าวเช้าเปิด
อืม อืม
ไว้ทำให้เด็กมันตื่นได้
อื
นั่นนะเป็นไงช่วงเวลานั้นเด็กวัย35
ม
36ในปัจจุบันเนี้ย
แล้วผลงานที่เด่นชัดที่คนจำแม่นที่สุดเนี่ยของพี่คือรายการอะไรคืออะไร
ก็นี่แหละครับทิศเป้อย่างนี้ก็มีด้วยมันออกทุกวันไง
อืม
ออกทุกวันคนจำได้
อืม
คือตั้งแต่เวลา2 ปี 2553 จน 2557 อ่ะ
ครับ
จำได้ไอ้หัวโล้นยิ่งที่บอกจำได้ที่สุดก็คือช่วงวันที่1กับวันที่16
เพราะว่าเป็นวันหวยออก
ไม่ออกทิศเป้ไปหาของหวยไปหาหวยตามต้นไม้ชาวบ้านนั่งเฝ้าเลย
อ๋อมันจะเป็นรายการที่
ไอ้หัวโล้นเนี่ยบอกหวยถูกไอ้หัวโล้นผมบอกเรียกเขาเรียกไอ้หัวโล้น
อืม อ๋อ
นั่นแหละครับ
อืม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 พี่เป้เนี่ยเอาเดี๋ยวกินไปน้ำบอกกันไปน้ำด้วยครับได้กินไปด้วยคุยกันไปด้วยพี่เป้เป็นคนอำเภอภูเวียง
นี่แหละเป็นอย่างนี้ เส้น อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นนี่คนขอนแก่นต้องจอจานจอจากขอนแก่นมันว่า
อำเภอภูเวียงสมัยก่อนนี่มันจะเป็นสี่ครับคุณเหลือเฟือ
ครับ
อำเภอภูเวียงนี่เขาเรียกว่าภูเวียงเมืองใหญ่ฝ่ายตะวันตก
เขาบอกว่าผู้เวียงดิเขาผู้เวียง
เมื่อภูเวียง
มันบอก
เมืองใหญ่ฝ่ายตะวันตก
อืม
สิประกอบด้วยตำบลชุมแพตำบลนี่ตำบลนั้นตั้งแต่ชุมแพเนี่ยขึ้นกับภูเวียงเนี่ย
อืม
ตอนนี้เขาจะเป็นอำเภอใหญ่ชุมแพใหญ่แล้วก็มีอำเภอตำบลเวียงเก่าตอนนี้แยกกันเป็นอำเภอเวียงเก่า
อืม อื
แล้วก็อำเภอหนองนาคำก็เมื่อก่อนคือบ้านหนองนาคำก็จะเป็นอำเภอภูเวียงภูเวียงเมืองใหญ่มากเมื่อก่อน
ม
ก็จะมีวิถีชีวิตก็ไดโนเสาร์เลย
เอา อืมใช่ไดโนเสาร์ที่อำเภอภูเวียงนะ
ไดโนเสาร์อุทยานแห่งชาติภูเวียง แล้วมีผาชมตะวันที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงมีหาดสวรรค์ที่จัดคอนเสิร์ตอีสานเขียวเห็นไหม
อืมครับ
จัดคอนเสิร์ตเป็นคนเยอะๆเป็นแสนๆคนอ่ะแล้วก็จะมีหาดพัทยา2ที่อยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้าน
อืม อืม
แบบนี้เลยครับ
อืม
ก็จะเป็นผมมาดั้งเดิมก็เด็กน้อยเลี้ยงควายธรรมดาเด็กน้อยบ้านนอกคือกันนี่แหละ
อืม
พ่อเป็นครูบ้านนอกอยู่ตามภาษาแต่ว่าคือพี่น้อง5
อ๋อ
คนจะเลี้ยงลูกได้ไงเราก็ต้องดิ้นรน แล้วก็มาเรียนต่อในตัวจังหวัดขอนแก่นผมเรียนไฟฟ้านะเรียนช่างนะ
อืม เอาเรียนช่างแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับสายบันเทิง
มันมีความฝันก็อยากเป็นศิลปินบ้างเพราะว่าอยู่กับศิลปินเยอะในมข.ก็มีพวกนักหงาคาราวานไปเล่นคอนเสิร์ตบ่อยๆแล้วก็อยากเป็นศิลปินก็อ่านเรื่องสั้นเรื่องบทกวีเขา
ครับ อืม
น้าแอดไปเล่นอะไรพวกเราก็จะคลั่งมันชอบศิลปินไงแต่พ่ออยากให้เป็นช่างไฟฟ้าฝากงานองค์การโทรศัพท์อะไรประมาณนั้น
อืม อืม ครับ
แต่มันไม่ใช่อะเพราะเราทำงานให้พ่อระดับหนึ่งละผมก็เลยขอไปตามวิถีตัวเองจบปวสมาก็มาต่อกรุงเทพมาต่อเรียนรามไว้ก็ลงรามไว้ก็มนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนเลย
อืม
เป็นแบบนี้เลยก็ไหลเวอะไรเงี้ยก็ทำตามที่ใจต้องการเลยวุฒิปวสไฟฟ้านี่แหละไปสมัครเรียน
พี่มีพี่น้องหมดกี่คน
มีพี่น้อง5 คนพี่ชายคนโตไปเป็นตำรวจพี่ชายคนที่2ก็ทำอยู่ในแวดวงแฟชั่นเป็นนักข่าวเหมือนกันนี่แหละคนที่ 3ก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่บ้านนอกคนที่4คือผมคนที่5น้องชายคนเล็ก
อืม คือถ้าแค่พูดอย่างเงี้ยผมก็พอเดาออกว่าฐานะทางบ้านพี่ก็ไม่ได้แบบลำบากอะไรนะ
ลำบากนะ
พ่อก็รับพ่อก็เป็น รับราชการครู
ก็รับราชการครูแต่5 คนเนี่ยพี่ลูก5 คนแล้วผู้ชายด้วย
คนบ้านนอกเขาเนาะเลี้ยงลูก
บ้านนอก แล้วไม่ใช่พ่อผมไม่ได้จบปริญญาตรีนะ
เอ้า
ครูประชาบาลเนี่ยครูแบบพ่อเป็น บวชพระมาแล้วกับ เด็กครูมูลแล้วก็สอนเพื่อนฝูงเขาไปต่อมันเป็นครูแล้วก็ไปต่อยอดไปเรียนต่อปริญญาตรีต่อพ่อผมไม่เป็นอะไรไม่เอาอะไรก็คือได้เป็นครูก็ครูตลอดชีวิตเลย ไม่มีการอัปเกรดไม่มีการ reskill เลย ว่าขวานมัน
เอาลองมั้งครับนี่ก็บักพริกหน่วยบักพริกหน่วย
ใช่ไหม
อันนี้หม่ำไข่ปลา ลองมั้งครับนี่กัดบักพริกกัดบักพริกใส่น้ำ
บ่ตอนนั้นนะ
<laughs> โอ้โหเจ้ากัดหน่วยบักแยงบ่ผมสิลองเบิ่งอ่ะกินกันไปด้วยกินกันไปด้วยคุยกันไปด้วยอ่ะ
โอ้ มันเผ็ดตัวนี้ไหม
เผ็ดตัว
โอ้ยเนาะ
บักพริกบ้านเจ้าหวาน เอาลองเบิ่งครับนี่หม่ำไข่ปลาสิ
โอ้
ผมก็ไม่ค่อยได้กินหรอกแต่ว่าพอดี
โอ้ย แซ่บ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  แซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นทิดเปมากก็เลยเขาหามาให้นี่ใส่บักพริกหน่วย ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เจ้าคิดจังไหนก็ได้มานัดดักข่อยพ่อมันเจ้าจังไหนร่มเนี่ย ทำพระ
ตั้งใจอยากมาถามช่องผมเนี่ยคือจะไปตามหาคนที่บางคนที่พี่น้องคิดถึงในอดีต เพราะว่าอย่างเจ้านี่ก็มีผลงานถึงไว้หลายอย่างพี่น้องแฟนคลับแฟนรายการเจ้าก็มีเห็นว่าล่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยต้องมานั่งคุยกันวันนี้ตอนนี้มีทำอะไรมั่ง
ตอนนี้เนี่ยพ่อจากช่อง7นะก็ไปทำรายการอยู่ TNN อยู่พักหนึ่ง TNN ช่อง TNN ครับ TNN ช่อง16 ที่รายการรอบรั้วทั่วไทย
ครับ ครับ
แล้วผมก็ไปทำดาวเทียม ทำโทรทัศน์ดาวเทียม
ครับ
แล้วก็ผมก็ไปอ่านข่าวเช้าไทยรัฐทีวีไปอ่านข่าวเช้าช่อง8ปัจจุบันเนี่ยผมอ่านข่าวที่
ครับ
<coughs> โอ้ยก้างปลาที่เคาะ <coughs> ช่อง 11หรือว่า
ครับ
NBT นั่นแหละครับก็จะมีพวกรับลงเสียงเห็นที่เจ้าลงเสียงอีกคนเนี่ย
อ๋ออย่างสปอร์ตเมื่อกี้นี่ที่
รับจ้างลงสปอร์ตลงเสียงมารับทั่วไทยละเสียงนั่นเสียงนี่เสียงแหลมเสียงหวานเสียงทุ้มสวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกอย่างทุกแนวรับหมด แล้วก็มีบรรยายสอนคือเรียนไปเรียนมาครับจบด็อกเตอร์2 ใบ
อืม
ด็อกเตอร์ใบแรกนี่รัฐศาสตร์สื่อสารการเมือง
โอ
ด็อกเตอร์ใบที่2ด้านนโยบาย
้
policy นโยบายของรัฐด้านรัฐประศาสนศาสตร์
เรียนมากที่แสดงว่า ต้องคิดอยากจะเล่นการเมือง
มันก็มีบ้างเห็นหมูเลี้ยนกับหมูเลี้ยนกับหมูหมูนี่ต้องนักการเมืองไหม
ผมฟังเมืองสายสาขาที่ไอเรียนมาเนี่ยไอต้องการ อยากเป็นนักการเมืองแหละผมว่าเบิ่งเป็นบ่
นักการเมืองกับมีส่วนเพราะนักการเมืองมีโอกาสเขาก็อยากมีโอกาสเขาก็อยากร้องเบิง
อืม
เขาว่าอย่างหน่อยเขาเป็นลูกบ้านนอกเนาะเขาเห็นว่าวิถีชีวิตของบ้านนอกเขาเนี่ย
ครับ
มันสามารถซอยชาวบ้านได้เขาก็อยากซอย
อืม
เพราะเห็นเขาสำนึกรักบ้านเกิดเขาอยากเห็น
อืม อืม
อยากเปลี่ยนแปลงบ้านเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเห็นนักการเมืองหลายๆคนยังอยู่ยังผูกขาดยังเขาก็อยากอยู่แบบสไตล์เขาไปเห็นข่าวทั่วไทยมาแล้วเขาเห็น
อืม
ความเจริญของท้องถิ่นอื่นๆ
ครับ
แต่บ้านเขาก็บ่เห็นเขาอยากไปด้วยกัน เพราะว่าวิถีของเรามันบางครั้งมันตกผลึกแล้วไง
อืม เพราะไปเห็นมาเหมือนแล้ว
อยากเว่าเห็นระเบิดแล้ว
ก็เลย
โอ้จะมากิน
อยาก
นี่ข่อยวังบ่อยากเบ้าเลยนะเจ้าลองเบิ่ง
<laughs> ยัง เป็นหนังแซ่บบ่
ลาบปลาดุกเอ้ยไม่เอ้ยมันจะไว้นั่นมาแม่หมกปลาดุกเนี่ยเว้ยกินเมื่อกี้เนี่ย
มก มกปลาดุกอ๋อ แสดงว่า พี่เป้ตอนนี้ก็คือรับงานก็คือหมายว่ารับอันสปอร์ตอะไรอยู่งานหลักแท้ๆเลยเนี่ยไอเห็นอย่าง
สอนป.โท
สอนปอโท
สอนรัฐศาสตร์ป.โทอยู่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเกต
อืม
นครราชสีมา
อืม
เด็กน้อยป.โทนี่สอนคณะรัฐศาสตร์อยู่
อืมครับ
ครับผมแล้วเกิดเปิดบริษัทผลิตรายการเนี่ยรับจ้างผลิตรายการ
อืม
เขาก็เฮ็ดทุกแนวเขาไม่มีหลายชีวิตเนาะ เขาก็เลยอยากเฮ็ดหลายๆแนว
อืม มาเป็นนักข่าวเนี่ยก็คือคนอื่นชักจูงมากหรือว่ากับของไปสมัครหรือว่าเฮ็ดจังไงจังได้เขามาเป็นนักข่าวเอา
ผมจะเล่าจริงเลยนะ
อืม
พี่ชายผมเนี่ยอยู่ในแวดวงแฟชั่นอยู่แล้วแต่การเป็นนักข่าวเนี่ยเพราะว่าผมมีวัตถุดิบพวกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังวัตถุดิบที่บอกว่าที่อยู่เบื้องหลังนี่คือดาราเป็นใครนางแบบเป็นใครใครมีแฟนมาส่งอะไรต่างๆมันจะเป็นเก็บไว้สมองเก็บไว้ในต่อมหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ทีนี้ปั๊บเนี่ยมันมีคอลัมน์หนึ่งเว้ยอาจารย์ผมนี่มีหน้าที่ตรวจปุ๊บก่อนที่เป็นแท่นพิมพ์ก่อนที่เป็นแผ่นพิมพ์เนี่ย
อืม
มันจะเป็นปุ๊บพิสูจน์อักษรก่อนนะ
อืม
ผมมีหน้าที่พิสูจน์อักษร
อ๋อก็ต้องแต่ถ้าว่าต้องได้อ่านทุกตัว
อ่านทุกตัวมันจะมีคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์เพลงวิจารณ์เพลงช่วงนั้นหนังสือที่บอกว่าเกือบ 5,000 เล่มไอ้นักเขียนคนนี้คอลัมน์นี้คนนี้งานเยอะ job เยอะผมก็ตรวจปุ๊บไปเลยผมก็ทวงต้นฉบับเขาเพื่อจะมาเขียนเขาบอกมึงว่างไหมวะเป้มึงเขียนได้เลยไหมเราอ่านทุกวันเราก็จำได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมก็เลย ได้พี่เอายังไงดีมึงเจอพวกเทปที่ไหนมึงเอามาวิจารณ์เพลงได้เลยผมชอบคาราวานไงผมก็ไปเทปคาราวานมาวิจารณ์เพลงเลยเขาก็รู้เลยเอ้ยพวกนี้มันทำไมรู้เรื่องเพลงคาราวานดีจังเลย
อืม
ผมก็เลยมีคอลัมน์ใช้นามปากกาว่าวัดน้ำภูเวียงตั้งแต่วันนั้นปี 36 เริ่มมาจากตรงนั้นแต่เราจะเสีย
อ๋ อ ว่าไปแล้วก็ 30 กว่าปีที่พี่เป้อยู่ในวงการนี่มามี
เราจะไม่หยุดนิ่งอ่ะที่เหลือเฟือเราจะไม่หยุดนิ่งเราจะต้องไปต่อให้ได้
อืม อืม
แต่บางคนก็หายสาบสูญเพื่อนผมเนี่ยเป็นนักข่าวบันเทิงอยู่ดีไปขายปลาหมึกขายนั่นขนี่ก็เยอะนะ เขาไปต่อไงเขาอยู่5-6
อืม
ปีแล้วก็จบเลยแต่เราไปอัพตัวเองต่อ
อืม
ไปเรียนต่อไปเอานั่นที่เขาถ้าพวกก็ลากไปต่อ
อืม
มันก็จะมีงานต่อเนื่อง
ที่พี่เป็นนักข่าวมาเกือบ30 ปีเนี่ยก็คืออันไหนที่ประทับใจมากที่สุดพี่
คือง่ายๆว่าเป็นนักข่าวใช่ไหม
ครับ
ผมมองว่าเราจัดรายการมันเป็นตัวของตัวเองคือจะให้ไปเป็นนั่งแบบอ่านสคริปต์แล้วเล่าข่าวเนี่ยผมก็ไม่อยากเล่าเท่าไหร่แต่ว่าคือมันมีโอกาสก็ได้ทำอยู่แล้วแต่ผมมองว่าการเล่าข่าวดีกว่าและการนำข่าววิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยมันได้ลงพื้นที่มันได้คุยกับคนชาวบ้านอย่างเราคุณเหลือเฟือปลูกข้าวก็ได้รู้ว่าข้าวพันธุ์ดีพันธุ์ดีผมก็เอาข้าวพี่เหลือเฟือไปปลูกในสวนผมต่อผมได้รู้จักผู้คนมากมายจากการได้ลงพื้นที่เป็นนักข่าวสนาม
อืม แล้วต่อจากนี้พี่อยากทำอะไรต่ออีกมีอันไหนที่ยังไม่ทำและก็อยากทำมั่งตอนนี้เออ
อย่างที่คุณเหลือเฟือเคยทิ้งท้ายผมว่า เรียนด็อกเตอร์มา2 ใบ
เออ
อยากคู่กับการเมืองเลยอะไรเงี้ยมันก็แสวงหาอย่างนั้นนะ คือทำมาหมดแล้ว
อืม
นักวิชาการวิจารณ์วิพากษ์เนี่ยก็ทำมาหมดแล้ว มีโอกาสหนึ่งผมว่าผมก็อยากทำเรื่องการเมืองนะ
อืม
แต่วันนี้คือมันยังไม่มียุบสภาอะไรต่างๆมันคือเราอยากอาสาแหละถ้ามีโอกาสมีช่องทางเราคงไป
ที่ว่านี่คือ ลงนายกอบตลงสทลงสส
ผมว่าถ้าลงก็ต้องลงสสเลยมันไม่จะลงหรอกเล็กๆอ่ะ
อืม
ลงเล็กๆมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยระดับประเทศดีกว่าช่วยสสสทพี่น้องก็ช่วยกันอยู่ให้กำลังใจเขาอยู่เพื่อนๆก็มีเยอะให้คำปรึกษาเขาอยู่แล้ว
ถ้าลงการเมืองนี่ สิไปลงอยู่บ้านเฮาหรือว่าลงอยู่ในกรุงเทพ
ต้องบ้านเขาดีกว่ามันซอยหลายๆกว่า
ก็นั่นหมายความว่าก็คือขอนแก่นภูเวียง
ปุ่นละทั้งปุ่นละ
ได้พักยังครับ
ก็ไป
มีพักหรือยัง
มักอยู่กับผมก็มักแนวนี้ละ
ฮะ
แนวเนี้ย ผักสีน้ำเงินเนี่ย
อ๋อ
จะไปพุ่นละจังพุ่นละจังพุ่นเสนอตัวอยู่รอและรอรุ่นอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็รอดตัวขัดตัวรอดตัว
รอคัดตัวรอวัดพอฮอดยุบสภาแล้วมันติดเปลี่ยนเฮาว่าแต่จริงๆอ่ะเขาก็ต้องแสดงตนเป็นชัดเจนว่าเขาขอลงพื้นที่นี้นะ นั่นแหละจนเนี่ยกับบ่พลาดได้นะพุ่นแล้ว
อืม อืม
ก็จะฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยที่ว่านะ
ฝากกับฝากทั้งพี่น้องคุณแล้วฝากกับข่อยบ่ได้เป็นได้ข่อยบ่ได้ไปกายให้เจ้าเด้
ก็ฝากพี่น้องทั้งขอนแก่นทั้งเวียงเก่าทั้งหนองนาคำทั้งภูเวียงทั้งสีชมพูเด้อ ผมกับบ่มีอย่างดอกคือเด็กน้อยมันนอกบ้านเขาอยากให้เปลี่ยนแปลงลองเบิ่งคือผมจะทำให้เพื่อยังไงก็อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนน้ำไหลไฟสว่างมันเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่เรื่องแบบนี้เนี่ยพี่น้องสิมีรายได้มีแรงท่องเที่ยวต่างๆเกิดขึ้นอย่างภูเวียงมีแรงท่องเที่ยวอย่างผมก็ต้องโปรโมทไม่ต้องบอกถ้าบ้านจะมีรายได้ไงเสื้อผ้านาผมหรือว่าพวกผ้ายังผ้าฝ้ายผ้าไหม วิธีการยังก็ส่งเสริมการมีอาชีพ
แต่ก็ต้องเฮ็ดอีหลีเด้
ต้องเฮ็ดเองเนาะ
บ่แม่นว่าได้มุเจ้าได้เป็นแล้วเจ้าหายเงียบมาตัวให้ชาวบ้านนั่นบ่ได้เด้
ก็เบิดเท่านั้นแหละครับเบิดเลยครับบ่ได้อย่างไรก็ได้เป็นเท่านั้นแหละเคยได้เป็นเท่านั้นตัว
แสดงว่ามักเรื่องการเมือง
มันคลุกคลีเพราะผมจะทำข่าวตั้งแต่สมัยอยู่ช่องเจ็ดก็อยู่กับการเมืองเนี่ย ครับอยู่นั่นอยู่นี่ตลอดมีโอกาส
พี่เป้สุขภาพร่างกายแข็งแรงว่าทุกมื้อ
ดีครับออกกำลังกายแต่เช้าผมวิ่งตอนเช้าแล้วก็วิ่งตอนเย็นวิ่งในที่นี้คือไม่ใช่วิ่งแบบเอาเป็นเอาตายนะวิ่งเหยาะๆเดินบ้างวิ่งบ้าง วันละ 3-4 กิโล
ปัจจุบันเท่าใดแล้วครับอายุ
55 ครับ
55 แข็งแรงดีทุกอย่างมีโรคภัยไข้เจ็บหยังบ่
แข็งแรงดีทุกอย่าง บ่มีเลยครับ
ดื่มบ่
มีบ้าง
แล้วตอนนี้ก็พี่เป้ก็มีครอบครัว
มีครอบครัวแต่ผมบ่มีลูกผมจะเห็นนี้ไงผมถึงบอกว่าถ้าผมทำงานผมไม่มีลูกผมไม่ใช่ว่าไม่เอาลูกนะทำแล้วมันไม่ติด
มีลูก บ่มีน้ำยา
โอ้ยกับเนี่ยเจียวหาเท่านี้แหละ
<laughs>
<laughs> โอ้โดนเต็มๆยาก็ผมเลยอยู่ในสวนในไร่เพราะผมก็อยากอาสารับใช้สังคมเพราะว่าในเมื่อเราลุยแบบนี้ได้เราก็ทำให้ชาวบ้านได้ผมไม่มีอะไรคือปีนี้55แล้ว
แสดงว่าทุกวันใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่
กรุงเทพขอนแก่นสระแก้วบ้านวนอยู่แถวนี้นะผมก็จะอยู่ตามวิถีแบบบ้านตัวเอง
คือไปหลายหม่องแท้
บ้านนี้อยู่สระแก้ว
อ๋อ
ผมก็มีสวนปลูกสวนปลูกปาล์มปลูกเลี้ยงปลาอยู่หั่น
อยู่สระแก้ว
สระแก้ว
เอาเหรอผู้เวียงผู้เวียง
ภูเวียงกับเฮ็ดไอ้ทำนาอยู่บ้านเฮ็ดสวน
อื
นั่นแหละครับรอแม่ถอแม่อยู่เด้แต่ไปเบิ่งถอแม่ตลอดถอแม่88
ม อืม
ปีแล้ว
โอ้
กลับบ้านเพราะเป็นลูกหลานบ้านเกิดคนเราคนอีสานนะครับมีโอกาสต้องกลับไปบ้านเกิดตัวเอง
อืม
เพื่อนๆผมก็เริ่มกลับไปอยู่บ้านเกิดกันเยอะแล้วตอนนี้เริ่มกลับบ้านเกิดกัน เป็นตำรวจก็หาเรื่องย้ายไปอยู่บ้านเป็นทหารก็หาเรื่องย้ายไปอยู่ใกล้บ้านเป็นข้าราชการก็ย้ายมันอยากไปอยู่ดูพ่อดูแม่ตัวเอง
มองหันก็ล่อเบิ้งพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิต้อนรับเจ้าจังได
ให้โอกาสนะให้โอกาสให้โอกาสนะให้โอกาสนะครับ
เอาถ่ายนี่ให้พี่เป้พูดเลยครับให้พี่เป้พูดเลยกับพี่น้องเลยเอาฝากเนื้อฝากตัวได้เลยครับกับทีมกับช่องเหลือเฟือ Channel นี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามนะครับอันไหนที่บ่ถึกใจก็เก็บไว้นะครับอันไหนที่ถึกใจก็กดไลค์อันไหนที่บอกว่าทิศเป้เว้าไว้แล้วก่อนตั้งแต่ก่อนหน้านี่นะบ่ดีจังไหนก็เบิ่งไว้ผมจริงๆนี่คืออยากใส่รับใส่พี่น้องประชาชนพี่น้องที่ทั้งเหลืองทั้งแดงเลยนะผมไม่ได้ว่าครับผมนำรับคำด่าทุกอันแล้วก็อันไหนที่ผมเป็นประโยชน์ก็เอาไปใส่ต่อผมอยากพิสูจน์ตัวเองว่าผมเนี่ยสามารถซอยชาวบ้านได้ผมอยากเป็นไปอาสาซอยชาวบ้านได้นะครับเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเปลี่ยนแปลงบ้างครับพี่น้องลองเบิ่งเนาะ
เอา
ครับผมขอบคุณหลาย
ครับผมเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
ๆโอ้ยแซ่บเลย
ว่ากันไปอยู่กับพี่น้องสิตัดสินใจแหละ มือนี้มาบ่ได้มานั่งส่วนเราหาเสียงเด้ผมมานั่งสัมผัสในชีวิตปัจจุบัน
ครับ
ก็คือสุขภาพแข็งแรงดีนะครับก็ยังรับงาน อัดสปอร์ตยังอยู่คือเก่า
สกอร์ท้ายรายการอ่านข่าวกันยังรับคือเก่า
ก็ยัง
ในเวลาทำมันเส้นทางทำมาหากินของเรา
ครับ
แต่ว่าเวลาเมื่อไรปีกองการเมืองมันขึ้นเราก็อยากมีส่วนหนึ่งมั่งเราก็ต้องเฟดตัวเองเราก็ไม่ได้อยู่กับสื่อแล้วก็ไปต้องไปอยู่แล้ว
ครับ
นั่นแหละ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้อง
เป็นรายการเดียวด้วยเนี่ยที่มาสัมภาษณ์ที่มาเจาะใจขนาดนี้รายการอื่นไม่พูดเรื่องขนาดนี้นะ
เอาก็อยากจะถาม <laughs> ก็อยากจะถามพี่คนดูเขาก็อยากจะรู้
เนี่ย ครับ
คนนี้มันเป็นใครยังไงมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยมีช่องทางติดต่อพี่เป้ว่าถ้าเกิดว่ามีพี่น้องอยากติดตามมีอย่างมีโซเชียลมีอย่างวะ
ใช่ เข้าไปทิศเป้ดร.พิวัฒน์จาตาเลยครับลองเข้าไปเบิ้งตรงไหนนะทิศเป้
เอาแพลตฟอร์มที่ติดตามผมขึ้น
หรือว่า ทิศเป้ดร.พิวัฒน์จาตาหรือว่าอภิวัฒน์จาตาแฟนคลับ FC เนี่ยอภิวัฒน์จาตา FC มี2อันตัวเนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับขึ้นให้ตามนี้เลยนี่ไปสามารถไปติดตามเป้ได้
ครับผมครับ ได้ครับกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับผม
นะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณหลายๆด้วยผมมานั่งเบาน้ำเขากับว่าท่านได้กินกันเดี๋ยวเขานั่งกินข้าวกันก่อนเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ โอ้คดีว่าที่เบิร์นว่าเนี่ยเจ็ดรายการกันสิแยกได้เลยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
ครับผมขอบคุณทิศเป้ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยเด้อที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ติดตามกันไปนะครับทางช่องเหลือเฟือ Channel ขอบพระคุณหลายๆไว้คลิปหน้า EP หน้าผมจะไปหาใครต้องคอยติดตามนะครับ EP นี้เอาไว้สำนีก่อนขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ